ทดลองวันนี้นะครับผมจะพยายามที่จะดึงผ้าปูโต๊ะโดยที่ไม่ยกจานขึ้นดูซิว่าผมสามารถที่จะทำได้หรือเปล่านะครับ มาลองลุ้นกันนะครับ ดูให้ดีๆนะครับ โอเคถ้าโดยธรรมดาเนี่ยถ้าผมดึงผ้าอย่างนี้ จานก็จะเลื่อนใช่ไหมครับแต่เดี๋ยว ผมจะพยายามที่จะดึงผ้า ออกมาอย่างรวดเร็วดูนะครับโดยที่จานนี้ไม่เลื่อนเลย ดูซิว่าจะหล่นหรือเปล่า ดูนะครับ1 2 3เห็นไหมครับ คราวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะลอง ซ้อนจานอย่างนี้นะครับ ดูอีกที ดูว่าผมสามารถที่จะ ดึงแล้ว จานไม่เลื่อนได้หรือเปล่าดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับการทดลองนี้มีหลักวิทยาศาสตร์อยู่นะครับนั่นก็คือเรื่องของแรงเฉื่อยนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาลองดูนะครับว่าถ้าเราใช้จานกระเบื้องแล้วก็แก้วน้ำที่เป็นแก้วนี้นะครับเราสามารถที่จะดึงผ้า ออกจากใต้จานแล้วก็แก้วนี้ได้หรือเปล่า มาลองลุ้นกันนะครับ พร้อมนะครับ 1 2 3เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะมาเฉลยกันนะครับว่า ถ้าจะทำให้การดึงผ้าเนี่ยสำเร็จเนี่ยจะต้องใช้อะไรมั่ง คราวนี้เคล็ดลับนะครับในการที่จะทำให้การดึงผ้าเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างแรกก็คือว่าพื้นผิวบนโต๊ะเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เป็นพื้นผิวที่ลื่นนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ผ้าเนี่ยจะต้องไม่หนาไม่บางจนเกินไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าวัตถุที่ใช้วางบนผ้าเนี่ยจะต้องมีน้ำหนักนิดหนึ่ง แล้วเราพยายามที่จะวางวัตถุนี่นะครับแล้วก็ขอบผ้าเนี่ยไม่ไกลจากขอบโต๊ะมากเกินไป แล้วจังหวะที่เราใช้ดึงนะครับก็ใช้เป็นจังหวะกระตุกตุกด้วยข้อมือนะครับเป็นจังหวะเดียว เพื่อที่จะไม่เกิดการติดขัดหลังจากที่เราดึงผ้านะครับ ให้พ้นจากขอบโต๊ะนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ว่าผมจะสามารถที่จะ ลองทำแล้วก็ประสบความสำเร็จได้หรือเปล่าอีกครั้งหนึ่งดูนะครับ1 2 3เห็นไหมครับ เมื่อเรากระตุกผ้าปูโต๊ะออกอย่างรวดเร็วแรงที่เรากระตุกจะส่งผลโดยตรงกับผ้าปูโต๊ะจึงทำให้ผ้าปูโต๊ะเคลื่อนที่ในขณะที่แรงนั้นไม่ได้กระทำโดยตรงกับสิ่งที่วางอยู่บนผ้าปูโต๊ะ สิ่งของเหล่านั้นจึงไม่ได้เคลื่อนที่ตามไปแต่ยังคงรักษาสภาพเดิมอยู่แม้จะมีการกระตุกผ้าปูโต๊ะออกไป น้องๆถ้าเกิดว่าลองไปทำดูที่บ้านนะครับก็ขอแนะนำให้ใช้จานพลาสติกนะครับเพื่อป้องกันการแตกแล้วก็ลองสัก 2-3 ครั้งเราจะรู้ว่าแรงเฉื่อยนี่จริงๆแล้วก็มีความสนุกอยู่มากมายเลยทีเดียวนะครับ